สวัสดีค่ะทุกท่านพี่เล็กพามาไหว้ วัดพระพุทธฉายนะคะสระบุรีนะคะ ทุกท่านอู้ลมเย็นมากๆเลยนะคะ มาไหว้พระกับพี่เล็กเนาะพี่เล็กก็ขึ้นไปไหว้พระแล้วนะคะ ทุกท่าน อันนี้เราก็ได้ขึ้นมาข้างบน พระพุทธฉายแล้วนะคะ ทุกท่าน พี่เล็กเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ พี่เล็กเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว พี่เล็กพาไปไหว้พระนะคะ ร่มเย็นร่มรื่นมากเลยนะคะ ทุกท่าน ร่มรื่นมากเลย อันนี้คือต้นโพเนาะ พระแท่น อันนี้อะไรเนาะพี่เล็กก็อ่านไม่ออกนะอ่านเป็น ฮะ
ไปพร้อมยังจะได้เดินทางต่อ
ไปดิ ไปดิ
ครบยัง ยายน้อยอ่ะ
อยู่ไหว้พระอยู่ข้างบน ไหว้พระนอนอยู่
เขายังไหว้พระนอนอยู่เลย
เออ ไปเดินลงไปก่อนเลย เดินลงไปก่อน
เล็ก มีลิงนะจ๊ะ
มีลิงด้วย
ระวังโทรศัพท์นะจ๊ะ
อ๋อ เขาจะแย่งใช่ไหม มาเคาะระฆังกันนะคะ เคาะระฆัง มีน้องลิงด้วยนะคะทุกท่าน อย่ามาแย่งโทรศัพท์พี่นะน้องลิงจ๋า มาทำบุญกันนะคะทุกท่าน น้องลิงทำอะไรอยู่เนาะ อุ้ยลิงเยอะ <laughs> ทุกท่านค่ะลิงเยอะอยู่ข้างบนนนลิงเต็มเลยเนาะ ลิงเยอะนะคะ ไม่นะ อย่าแย่งโทรศัพท์พี่นะน้องลิง น้องลิงแย่งโทรศัพท์พี่ไม่ได้นะคะ น้องลิงจ๋า ไม่กล้าเดินต่อเลย <laughs> พี่เล็กไม่กล้าเดินต่อ อุ้ยคัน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  คัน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  อุ้ยอุ้ย นอน เอากินอะไรเนาะ นอนกินอะไรเนาะ พี่เล็กไม่กล้าเดินต่อเลยนะคะทุกท่าน เพราะว่า เขาก็ไม่รู้เรื่องเนาะเราถ้าเกิดอะไรขึ้นมา โทษเขาก็ไม่ได้เนาะ อุ้ยเยอะลิงเยอะนะคะทุกท่าน เดินไปไหนต่อเนาะ จะเดินไปไหนต่อนะคะ มีแต่ลิงนะคะ ลิงเยอะมากๆเลย พี่เล็กขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะทุกท่าน ขึ้นมาข้างบน ลมเย็นมากๆเลยนะคะ ไปทางนู้นก็ลิงเยอะเนาะ ลิงเยอะนะคะทุกท่าน ลิงเยอะมากๆเลย มาเดินแล้วไปไหว้พระพุทธฉายกันมาแล้วนะคะทุกท่าน เราลงไป พี่ๆเพื่อนๆลงไปกันหมดแล้ว เดี๋ยวรอพี่เพื่อนๆก่อน พี่เล็กพามาไหว้พระนะคะทุกท่านจ้า พระพุทธฉาย วัดพระพุทธฉายนะคะ <laughs> มีลิงเยอะนะลุงโหเนาะ ตรงนั้นลิงเยอะไม่กล้าเดินไปเลยอะ ข้างบนเยอะใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยววันหลังมาใหม่รู้ละ แค่นี้เองนะคะทุกท่าน สวยมากนะคะทุกท่านจ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ มาไหว้พระด้วยกันเนาะ ขอบคุณนะคะ อุ้ยลมแรงมากเลยอ่ะ ลมแรงอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะทุกท่าน ไม่รู้เสียงประทัดนี่จะเป็นยังไงป่ะเนาะ ขอบคุณนะคะทุกท่านจ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะ